บอกโอ้โหน่ากลัวทำไมจมูกเป็นแบบนี้ จมูกเหมือนเอเลี่ยนเลยโอ้ทุกอย่างเลยอะที่เขาทักมาเราก็ ทำไมจะต้องพูดคำคำนี้ให้เราแบบช้ำใจอีกเนาะ หน้าเป็นเอเลี่ยนบ้างหน้าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้บ้างโอ้พี่ก็แบบอย่ามาพูดท้อว่าเราจะทำยังไงชีวิตนี้ <laughs> ชีวิตนี้ทำไงหรือว่าจะเป็นพิการอย่างนี้ตลอดไปเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนคนปากแหว่งนั่นแหละที่มันฉีกตรงเนี้ยนะ
บุญไม่ถึงมั้งถึงได้เกิดมาเป็นคนไม่สวยเราก็แก้เยอะขนาดนี้แล้วทำไมเราไม่สวยสักทีล่ะอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้หลังจากที่ทำจมูกไปแล้วเราเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอไม่น่าเชื่อเลยเราน่าจะตัดสินใจทำตั้งนานแล้วนะทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคุณหมอเก่งได้ขนาดนี้เลยเหรอค่ะภูมิใจที่ได้แบบเกิดเป็นคนใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ทรงจมูกได้รูปมากขึ้น มันได้ทรงที่เราต้องการแล้วก็ปรารถนาจริงๆ เพราะว่าครั้งนี้เนี่ยพี่หญิงต้องการจมูกที่ดูอวบอิ่มนะคะ ให้มัน balance มากขึ้นกับใบหน้าของพี่หญิงค่ะ
ทำมา6ครั้งแล้วไม่เคยได้ดีสักครั้งหนึ่ง ติดเชื้อ2รอบก็คือมีการรัดของผังผืดทำให้จมูกเราผิดรูปแล้วก็มีการแหงนขึ้น หดหลังตัวที่เราเสียไปอ่ะมันเปลี่ยนชีวิตเรามันก็คุ้มนะ พอใจมากถึงที่มากที่สุดเลย ทำจมูกแค่อย่างเดียวแต่เปลี่ยนหน้าเราทั้งหน้าเลย
จมูกมันเกิดอุบัติเหตุมาแล้วก็หดรั้งแล้วก็สั้นแล้วก็รูจมูกไม่เท่ากันค่ะ ที่ดูเคสของคุณหญิงทิติการมา ก็เชื่อมั่นเต็มร้อยเลยไม่มีความกังวลอะไรแล้วค่ะ ตัวพี่คิดว่าโรงพยาบาลเลอลักษณ์นี่คือให้ความมั่นใจกับพี่ว่าพี่จะสามารถกลับมาดูดีได้จากจมูกที่มันพังๆของพี่อะค่ะใช่แล้วก็สถานที่ด้วยก็เป็นโรงพยาบาลพี่ก็มั่นใจ 100% เลยค่ะ